สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบการใช้งานนะครับ น้ำยาล้างหัวฉีดนะครับ น้ำยาตัวเนี้ยมันจะช่วย ทำให้หัวฉีดเนี่ยลดการอุดตันนะครับ แล้วก็จะช่วยลดคราบเขม่านะครับ ในการจุดระเบิดนะครับผม แต่ตอนนี้รถของผมนะครับ น้ำมันมันยังไม่เต็มถังนะครับ ซึ่ง เอ็ม เอส เอ็กซ์ เนี่ย น้ำมันเต็มถังน่าอยู่ประมาณ สี่ ลิตรกว่าๆนะครับผม เดี๋ยวจะต้องไปเติมน้ำมันให้มันเต็มถังก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเติมกันนะครับ วิธีการใช้นะครับ หนึ่งขวดนะครับ ต่อน้ำมัน สี่ถึงสิบ ลิตรนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้เติมน้ำมันมาเต็มถังแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มเติมกันเลยนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ผมจะเติมครึ่งขวดนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการเปิดเจ้าตัวน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับ แล้วก็เทใส่ลงไปในขวดนี้นะครับ ว่าครึ่งนึงเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับผม นี่นะครับก็ได้ปริมาณเท่านี้นะครับ เราก็ เติมลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำการมาร์กไว้นะครับ ว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยมันแค่ไหนนะครับ ผมจะได้ เอาไว้เติมครั้งหน้านะครับ เพราะว่าน้ำมันของผมเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสี่ลิตร แต่ว่ามันให้เติมได้สี่ลิตรถึง สิบลิตรนะครับ ก็คือผมจะแบ่งเป็น เต็มถังสองครั้งนะคะก็คือจะได้ประมาณแปดลิตรนะครับผม ก็ โอเคครับ เดี๋ยวทำการมาร์กนะครับ แล้วก็ เอาไว้เติมนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการมาร์กไว้แล้วนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเติมไปครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็จะเก็บเอาไว้เติมคราวหน้าอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เติมไปแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่สี่ลิตรนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเกิดเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยเดี๋ยวจะมาเติมให้มันหมดนะครับผม ที่เหลือนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำมันยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวรอน้ำมันให้มันหมดก่อนนะครับแล้วก็ ไปเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับแล้วก็ค่อยมาเติมที่เหลือนะครับผม
อันนี้กี่ออเดอร์ครับ
ตอนนี้นะครับน้ำมันก็ เกือบจะหมดแล้วนะครับอันนี้สองขีดนี่มันก็ใกล้จะหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวไปเติมน้ำมันนะครับแล้วก็จะทำการเติมส่วนที่เหลือนะครับผม ตอนนี้นะครับก็เติมน้ำมันเต็มถังเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะเติมน้ำยาล้างหัวฉีดที่เหลือลงไปให้หมดนะครับ
น้ำไม่ซักไอ้นั่นมันอะไร ไม่ได้ เราแค่นั้นแหละรถต้นไม้มัน แม่เขาก็ไม่รู้เลยเหรอเออเนี่ยเกิดตายทุกทีเช้ามืดมันจะคอยนะร้องเรียกให้เปิดประตูอ่ะวันนี้ไม่ได้ยินเสียงนะ วันนี้หนูซักผ้าช้าเอง เนี้ยเองไปใส่บาตร มันคงจะทรมานน่าดูจมน้ำตาย
ถ้าเกิดใครสนใจน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ให้นะครับผมก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับโอเคครับนี่นะครับก็เป็นวิธีการใช้น้ำยาล้างหัวฉีดในสไตล์ของผมนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและฝากกดติดตามช่อง Jaabchai ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ